สบายดีทุกคน ตอนนี้เนาะข้าพเจ้าได้เดินทางออกมาจากนครหลวงพระบางก็คืออยู่ที่ตัวเมืองหลวงพระบางนั่นเองเนาะมาฮอดบ้านช่างไห่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จุดบริเวณที่ข้าพเจ้ายืนอยู่นี่ก็คือจะเป็นท่าขึ้นนั่นเองเนาะอยู่แคมป์แม่น้ำของ หากว่าท่านใดเนาะจะเดินทางไปอ่าถ้ำปากอูเนาะหรือว่าถ้ำติงเนาะจะมาแวะอยู่ที่บ้านช่างไห่นี่เนาะเพราะว่าบ้านช่างไห่นี่เนาะเป็นบ้านหนึ่งเนาะที่ขึ้นกับเมืองปากอูห่างจากนครหลวงพระบางนี่ประมาณยี่สิบสองกิโลเมตรนั่นเองเนาะเป็นบ้านประชาชนเนาะที่พากันปั้นไหมาเป็นตั้งแต่สมัยบูฮานแล้วก็ซึ่งมีการค้นพบร่องรอยอ่าเตาเผาและก็บูฮานในบริเวณบ้านดังกล่าวนี่จำนวนหลวงหลายและที่สำคัญเนาะในปัจจุบันนี้บ้านช่างไห่นี่เนาะก็เป็นชุมชนที่ว่าเพิ่นตำแผ่นแล้วก็ขายอยู่ในชุมชนนี่ใหญ่เลยแหละเนาะของนครหลวงพระบางเลยก็ว่าได้เนาะสินค้าที่เพิ่นเอาไปขายอยู่ในตลาดแลงอ่ะอยู่ที่เราเห็นกันตลาดกลางคืนนั่นเนาะก็แม่นได้มาจากนี่แหละเนาะได้มาจากบ้านช่างไห่นี่เลยนี่เขาขึ้นมานี่ก็คือจะเห็นเป็นท่าให้เราได้นั่งเย็นๆเนาะนี่บรรยากาศประมาณนี้เลยดีเนาะ <laughs> ย่างขึ้นมาหน่อยเดียวก็เมื่อยแล้วอันนี้คือจุดบริเวณที่เพิ่นมีการต้มเหล้าก็คือในจุดหานี้ถ้าว่ามาถึงมื้อที่เพิ่นต้มเหล้าเนาะเราก็จะเห็นเพิ่นต้มเหล้าอันนี้มาถึงบ่ถึงมื้อเพิ่นต้มเหล้าเนาะเพิ่นอยู่เทิงพู้นเนาะว่าบ่ค่อยจะมีแขกเนาะมื้อนี้นี่วิธีการต้มเหล้าของเพิ่นนี่ก็จะเป็นถังฟิปูดไว้นี่เลยเนาะขบวนการต้มของเพิ่นแล้วก็จะใส่เป็นน้ำหยดหลังจากนั้นก็จะย่อยเข้ามาที่ไหนี่อันนี้ก็คือเพิ่นจำลองเอาปะไว้นี่ครับเบิ่งเองนะนี่นี่ก็จะเป็นขบวนการของเพิ่นที่เพิ่นผลิตเนาะของนะขึ้นชื่อเลยเนาะก็คืออยู่ที่เมืองปากอูนี่เองนะทุกคนนี่ก็จะเป็นเหล้าที่วางอยู่จับนี่เลยนี่นี่นี่แบบนี้เลยเป็นแพคเกจจิ้งที่ให้เราได้เห็นเป็นลักษณะประมาณนี้นี่เนาะเหล้าเมืองปากอูอ่าบ้านช่างไห่นั่นเองมีทุกขนาดแล้วก็มีทุกรูปแบบเนาะมีแบบแบบใดแบบเป็นสดหรือว่าเอาเป็นแบบต้มก็มีคือกันเนาะเป็นแบบดำข้าวก่ำนี่ก็มีเช่นกันเนาะอันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งแล้วก็ไปชมผ้าต่างๆเนาะอยู่บ้านช่างไห่นี่เนาะว่าจะเป็นแนวใดเพราะว่ามื้อนี้ที่ข้าพเจ้ามาก็เป็นวันที่ยี่สิบเก้านั่นเองเนาะเพราะว่ามื้ออื่นเป็นมื้ออ่าไหลเฮาไฟแล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษาแน่ที่ทุกคนเห็นเนาะก็จะเห็นขึ้นมาขึ้นมาท่าแล้วก็จะเห็นเป็นป้ายที่แผนที่ของการท่องเที่ยวเนาะว่าสายน้ำของนี่ว่าจะมีจุดใดสำหรับจุดของการท่องเที่ยวให้เราสามารถแวะแล้วก็ขึ้นเที่ยวได้นั่นเองเนาะแต่ละจุดมันก็จะบอกคือกันนะเลาะสายน้ำของมามีป้ายนี่อันนี้ก็คือขบวนการของการต้มเหล้าของเพิ่นเนาะเออคือเป็นน้ำใส่เรื่อยๆนี่ออกเป็นอายน้ำมาแล้วก็ได้เป็นเหล้าจุดนี้ ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเลาะเบิ่ง เบิ่งว่าจะมีเป็นแนวใดแล้วก็จะมีลวดลายเป็นแนวใดแหน่เรื่องราคาได้เป็นแนวใดเนาะเพราะว่าบ้านนี้หั้นแหละแม่นทุกหลังคาเรือนเลยก็ว่าได้เนาะเป็นชุมชนที่เพิ่นมีการผลิตเครื่องเหล่านี้อยู่แล้วแล้วแล้วเราก็จะเห็นมีขายอยู่ในตลาดกลางคืนนั่นนำเนาะแผ่นผ้าแพรถ้าอยากได้ราคาถูกก็มาเอาอยู่พี่เนาะนี่แพรนี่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 เนาะมีทุกสีมีทุกรูปแบบมีทุกลักษณะที่เราได้ให้เราได้อ่าเลือกซื้อเลือกหาได้แล้วก็จะมีเพิ่นผลิตพร้อมเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเข้าไปในห้องอันนั้นก็คือเราเข้ามาห้องหนึ่งเนาะถ้าย่างมาสิอันนี้ก็จะเป็นห้องสองออกไปนี่ก็จะเป็นเป็นวัดจุดนี้ก็จะเป็นจุดโซแล้วก็เราซอกซื้อได้เพราะว่าทุกคนจะสังเกตเห็นว่าทางด้านนั้นก็จะเป็นเฮือนเฮือนเลยเนาะเป็นเฮือนของแต่ละคนนี่ย่างออกมาก็จะเป็นวัดนั่นเองเดี๋ยวจะข้ามไปพูดเนาะแล้วก็ไปเบิ่งวิธีขบวนของการผลิตอ่าการเฮ็ดแล้วก็สอบถามในเรื่องของราคาหน่อยนึงเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันศีลเนี่ยกับมื้อมื้อมื้อออกพรรษาเนาะทางนี้เพิ่นก็กำลังเฮ็ดอันเหือไฟนั่นเองอยู่ในจุดนี้
ยาบ้านเฮานี่แหละนี่นะหญ้าตั้งไม้คือตั้งไม้แล้วเฮาต้มกินก็ได้ต้มสุดๆแล้วแต่เฮามาเซยมาเซยแมงอันนี้นี่เราเซยเหล้ามันจะแห้งนะ
ไม่งอดมันบ่ตัวนี้
แมงเงา
ไม่เงาเหล้ากันอันซื่อๆก็ยังว่าแห้งแล้วเนาะมา
อืม
ใส่นี่เข้าไปอีก
เราปลุกเฮาเซยขี้คาบขี้อย่างนี้กับแกะแบบว่าสุกกิน
คือเอาคือขายให้ทางนักท่องเที่ยวนี่ไล่ในราคาเท่าไหร่ก็คือสมมุติว่าในระดับระดับนี้
อืมอันนี้หัน
คือคือคือเป็นดอก
อันนี้หันก็เป็นขวดละแสนก็บ่ได้แพงดอก
อ๋อแม่ผู้ดีงามเนาะ
อืมพอดีงามผ่านเพิ่นผ่านตัวแหละ
แต่ว่าตัวเทิงนี่เด้เท่าไหร่ตัวเทิงนี่
อันนี้หันสองแสนห้าอันนี้สามแสนห้าแล้วนั้นห้าแสนเดี๋ยวขวดใหญ่
สีจะต่างกันเนาะระหว่างสองอันนี้มันขึ้นกับการเฮาผสมนะแม่นบ่ระหว่างไม้ออกเหลืองๆกับส้ม
แม่นแบบว่าอันเนื้อยาแก้มันจะแดงก่อน
อืม
เนื้อยาอ่อนแล้วมันจะจืดนิดนึงเนื้อยาแก่แล้วมันแบบเฮาต้มน้ำอยู่
โดย
เนื้อยาแก่มันก็แดงเนื้อยาอ่อนแล้วมันก็จางนิดนึงมันเป็นแบบนี้นะ
จักเดือนนี่มันจึงออกฤทธิ์ขนาดนี้เห็นได้สีขนาด
บองไว้เป็นปี
เป็นปีเลยแม่นบ่โอ้สมพอแล้วเนาะ
เป็นปีแบบว่าอันจนว่าร้อนไปฆ่าเชื้ออันนี้จนเซอหมดพุ่นน่ะ
อืม
เฮายังได้ออกมาขาย
ເຮັດມາອັນอันครอบครัวแม่นเฮ็ดมาโดนแล้ววะอันนี้
อันนี้เฮ็ดอันนี้น่ะ
ด้วย
เฮ็ดมาโดนแล้วแต่เพิ่นเปิดท่องเที่ยวแล้วแม่ก็มาขายมาขายตะกี้ก็บ่มีบ่อนขายแล้วตะกี้มันเป็นดอนนั่นท่านี่
โดย
มันไม่ว่ามันบ่มีน้ำนี่
เจ้า
ตะกี้เป็นดอนบักยาวสูงๆเลยเพิ่นเห็นทางสังให้คุณดอนคือหดพุ่นแหละแล้วนำแม่ไปขายทางท่า
อืม
ไปขายทางท่าแล้วบ้านนี้ก็จะมาขายดินให้เราซื้อดินอยู่นี่เฮือนแม่อยู่ถึงทางรถพุ่น
อืมแต่กี้ก็คืออยู่นี่มันเป็นดอนเนาะ
เออเป็นอันนี้เป็นบ้านหมด
เป็นบ้านแต่ว่าทางฟากนั้นคือ
แต่เราไปต้มอยู่พุ่นแล้วเป็นดอนหมดนะ
เป็นดอนอืม
เป็นดอนหมดดอนทรายหมดตังงามแล้วบัดเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเฮ็ดเขื่อนแล้วมันมันบ่เป็นมันบ่เป็นแบบธรรมชาติใช่ไหมมันมีแต่น้ำตะกี้เป็นดอนบางหินมักผ้าป้างามบ่งามถ่ายรูปลงไปเฮาอยู่หั่นเบิ่งอันบนบนคดหั่นน่ะ
เดี๋ยวนี้อ่ะ อืม โดย
เป็นบางหินเป็นดอนเป็นดอนเป็นดอนจ้ามเมืองพุ่นโลมีแต่ขอนรองในเดียว
อืม
นำบัดนี้เขาเจ้ามาเฮ็ดเขื่อนอยู่ระยะนี้แล้วมันตูขึ้นมาเลยน่ะ
อุ่นขึ้นเลยเนาะอุ่นขึ้นแล้วก็บ่มีอันหาเลย
อืม อุ้มขึ้นมาแล้วบ่มีขี้ทรายเลยโอ้มันนี่มันก็อยู่เลยโอ้
อ่า อันนี้เพิ่นกำลังอัดแม่นบ่อัดดอน
นี่น่ะ
อ่าบ่ตัว
เอออัดเหล้า
อัดเหล้า
เจ้า
ขออนุญาตย่างเลาะชมด้วยเจ้า
เจ้าบ่เป็นหยังอยากหูกระท่ามบ่เป็นหยังดอก
อืมคือในในอันพวกเครื่องพวกนี้ขายในราคาเท่าไหร่นี่แม่คือเป็นพวก
เออผ้าแพร
โดยผ้าแพร
ก็ขายส่ำราคาท้องตลาดนั่นแหละ
อันนี้เป็นผ้าพันคอเนาะตัวนี้เนาะแม่นบ่
เออตัวนี้ผ้าพันคอผ้าผ้าขาม
ผ้าคาม
แล้วตัวตัวตัวนี้จะเป็นไม้ม้วนอันนี้แบบนี้มันไม้ม้วนผ้าลาวหมดอันนี้นะผ้าลาวของหมดนี่อันกล่องนั้นโตะกันผ้าลาวเขาตำเอา
อันนี้มันบ่แม่นบ่
อันนี้อันนี้จะเป็นผ้าโรงงานผ้า
อืม
ผ้าโรงงานอันนี้แล้วอันนี้มันที่ไม้ลายมือของหมดอันนี้แบบว่าอันจะเป็นไฟเป็นที่ไม้ลายมือของหมดอันนี้
อันนี้เพิ่นเอิ้นอีหยังอันนี้
นี่ผ้าปูโตะผ้าครอบ
อืมราคาเท่าไหร่คันว่าตัวนี้
อันนี้น่ะบ่แพง
โดย
ข้าวต้มไหม้
แต่ สามแสน
อืม
เขาจะเอาไปปูโตะนี่อันนี้ก็เป็นไม้หมดพื้นเนี่ย
อันนี้ก็ผ้าปูโตะคือกันบ่
เออเฮ็ดเฮ็ดโต๊ะก็ได้เฮ็ดคุมก็ได้อันนี้มันจะเป็นไม้หมดพื้นเลยอันนี้นี่ไม้ม้วนอันนี้
ไม่มอน ผ้าปักมือผ้ายังก็มี
อันเป็นแถวอยู่หั่นเฮาผ้าปักมือผ้าเสี่ยวมือเลย
ลายงาม อืม
อันนี้มันผ้า
นี่นี่ก็เป็น
หัตถกรรมเฮาเฮ็ดเอาอันนี้
ผ้าไหมมานี่ไม่มอน
เราได้มีลายเฉพาะของเราบ่หรือว่าคล้ายคือกันเบิดเลย คือว่าเราเพิ่นเป็นลายของเราโดยเฉพาะนี่แม่นบ่
บ่เฮาเฮาอยากเฮ็ดบ่ก็เฮ็ดบ่
บ่ค่ะ เพราะว่ามันเป็น
อ๋อ
คือว่าตำตำคือนี้สุดแล้วเฮาอยากเฮ็ดพื้นยางเฮาก็เฮ็ดพื้นยางเฮ็ดพื้นน้อยขึ้นนะ
ลายแบบ สมมุติว่าอยู่นี่มีสินะตลาดมืดก็มีส่วนหลายเขาเจ้าก็มารับนี่ไปสินะ
อืม
เขาเจ้ามักมาซื้อนี่ไป
ถ้าตำถ้าหยัง เป็นผ้าตำน้อยสินะมาซื้ออยู่พี่ไปตลาดมืดมันเก็บอยู่บ้านเขา
อันนี้เป็นอันใส่ในพันคอพันคอได้บ่
ผ้าพันคอ
เป็นสีเขียวอันนั้นเป็นลาย อันนี้ตำเอามันบ่
นั่นแหละมันน่านี่เราจะผ้าอันนี้เป็นผ้าถุงสาดนี่เอกลักษณ์ของเขาเขาเฮ็ดเป็นผ้าลาวถุงสาดลาวผ้าฝ้ายเป็นผ้าถุงสาดลาวมีหลายแบบเลยเป็นผ้าย้อยอันนี้กับบ้านเขาตำเองปุโตะได้ปุ่มได้
อัน ฝ้าย เป็นฝ้ายเนาะ
เป็นฝ้าย
เป็นฝ้ายงามงามงามลวดลาย คือขายในราคาเท่าไหร่ตัวผืนหนึ่งตัวนี้
แสนห้าสิบพันกีบเลย
ถือว่าบ่แพงเนาะราคาบ่แพงเท่า
นั่นแหละ เพิ่นน้อยสิก็ห้าสิบพันกีบ
ขออนุญาตเบิ่ง
มันจะมีลวดมีหลายสิ
งามดี งามดี ตัวนี้ อ่า มันจะมีตัวหนึ่งเห็นว่ามีสี สีวัยรุ่นสีอันออกวัยรุ่นนี่เป็นต้องสีไปประมาณใดก็คือแบบวัยกลางๆคนเนี่ยประมาณนี้สีแบบ
เป็นแบบนี้จะใส่ได้ทุก
อืม
แบบเลยเป็นว่าเป็นมันเป็นสีย้อมธรรมชาตินะอันนี้เขาจะเป็นผ้าย้อมคางย้อมนิล
น้ำนิน
ผ้าย้อมนิลเป็นฝ้ายเส้นเดียวฝ้ายแบบเขาจะปั่นดีดอ่ะฝ้ายปลูกเองมันจะแข็งๆตัวนี้มันจะเป็นฝ้ายโรงงานมันจะอ่อน
อืม
ตัวนี้จะเป็นฝ้ายธรรมชาติที่เขาเจ้าเห็นเลย
ราคาคือกันบ่หรือว่าต่างกัน
ต่างกัน
ตัวอันนี้เป็นโรงงานนี่แม่นห้าสิบบ่อ่ะ
ตัวนี้เป็นโรงงาน
ห้าโรงงานแต่ตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นผ้าธรรมชาติ
ถ้าขัดรัก
ฝ้ายธรรมชาติ
เท่าไหร่ก็คือ
ตัวนี้หนึ่งแสนกีบ
งาม
ตัวนี้จะย้อมมันนิลนี่
โดยโดย
น้ำมันนิลตะกี้ก็จะย้อมคนลือย้อมมือจะดำฮะ
โดยแม่นอ่ะอันนี้เพิ่นเฮาเอาผ้านำเพิ่นมามาเฮ็ดหรือว่าหรือว่าเฮา
เอาฝ้าย
เอาฝ้ายเอาฝ้ายมาเฮ็ดเอง
แม่นอยู่บ้านนอกเขาเจ้าจะปลูกบอนเขาเจ้าปลูกอยู่
ไปเอา อยู่
บ้านนายางเมืองน้ำบาก
นาหยังลำบากอีกบ่อนทางโอเคเดี๋ยวอุดหนุนเดี๋ยวเอาเอาตัวแพ็คพื้นนี้
แบบได้
เอาเอาแบบนี้เลยแบบสตวนสาจับนี่เลย
สีนี้
นี่ตัวตัวนี้สีนี้ก็ยังงามอยู่เลยเนาะ
นั่นแหละ
ลายตัดลายรอง
แล้วก็ลายนี้ลายนี้
อ่าสีประมาณกลางคนนี่แหละซ้ำกับ
ตัวนี้ใส่ได้ทุกอันนั้นทุกกลางทุกคนเลย
คือฉันได้เอาตัวนี้ก็ได้ฉันเอาตามคำแนะนำเนาะ
คนเฒ่าคนหนุ่มก็ใส่ได้แบบนี้จะเป็นผ้าปุโตะ
พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นรับไปหลายบ่มาเอาอยู่นำเฮานี่
หลาย บางมื้อเขาเจ้าก็มารับเป็นร้อยสองร้อยซี้นะ
อืม
ว่าแต่ว่ามีหลายคนมารับนะ
โดยแสนหนึ่งเนาะ อ่าเจ้าขอบใจ ใจเด้อสิได้ขายหมาน
ใจ โดย ขอบใจหลายๆ
ขอบใจเด้อเดี๋ยวไปเลาะไปถึงก่อนงามทุกคนก็คือจะมีสีมีลายต่างๆแล้วก็ราคาแตกต่างกันเดี๋ยวได้ผ้าพันคอเมื่อตอนอีเม <laughs> มาเท่าใดได้เท่านั้นเนาะเสร็จแล้วนี่อ่านไปตลาดมืดก็ราคาอีกแบบหนึ่งเนาะเฮาเข้ามาในนี่ก็เป็นราคาแบบนึงคือที่ข้าพเจ้าบอกเนาะก็คือแถวนี้หั่นมันเป็นบ้านแบบนี้เลยเนาะเป็นเบิดบ้านเลยเนาะที่ที่เพิ่นผลิตผ้าผลิตอันเหล่านี้หั้นนะเฮาก็มาซื้ออุดหนุนไปเนาะเขาเจ้าว่าในราคานี้บ่บ่แพงเดะนี่ในราคานี้นี่เฮาย่างไปนี่ก็เจอคือเช่นกันนี่เป็นเพิ่นเป็นเฮ็ดธุรกิจของค้างานเลยเฮ็ดเป็นแบบชุมชนของเพิ่นเลยหั้นนะในในการต้มเหล้าอ่าในการผลิตแผ่นตำฝ้ายเนาะแล้วก็เบิ่งรูปลักษณะของรูปทรงเรือนซานของเพิ่นทุกคนจะเป็นลักษณะประมาณนี้นี่เนาะถ้าว่าท่านใดเนาะได้มีโอกาสมามาเที่ยวอะไรจังซี่เนาะได้มาหลวงพระบางอยากจะมาก็มาได้นะทุกคนมาทางเส้นทางเลขที่สิบสามเหนือหรือจะเป็นการล่องเรือขึ้นมาก็ได้เนาะเฮาสิไปทำติ่งบ่ไปอันนั้นก็มาได้เนาะกว้างขวางก็จะขายแบบนี้เลยอยู่ในภายในบ้านของเพิ่นแต่ว่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวย่างไปทางนี้กันก่อนนะเพราะว่าเพิ่นเปิดให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชนเลยเนาะเป็นชุมชนสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ภายในชุมชนอันนี้เราสามารถย่างเลาะย่างเที่ยวอ่าภายในในของหมู่บ้านเพิ่นได้เนาะแบบเพิ่นก็ยินดีจังซี่นะเราก็ไปได้ย่างเลาะย่างชมภายด้านในครอบอ่าในพื้นที่ได้เนาะบ่จำกัดเนาะเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังตึกเนาะเพิ่นจะใช้เป็นทางลุ่มทางเทิงก็จะเป็นเรือนที่เอิ้นว่าเป็นเรือนไม้ทางลุ่มก็จะเป็นเรือนก่อแล้วสังเกตไหมทุกคนจะมีลักษณะที่แบบว่าคล้ายกันเลยลักษณะที่เหมือนกันเอ้าว่าน่าจะย่างทางลุ่มแล้วย่างสุดหอมอันที่ข้าพเจ้าอันเว้นเมื่อกี้นี่เนาะแล้วก็กลับมาหอมนี้แหละเนาะออกหอมนั่นเออเอ้าย่างโง่ไปโง่มาอยู่เลยเนาะแต่ว่าคันได้เฮาเบิ่งจากภาพมุมมุมสูงก็คงจะดีเนาะเราจะได้เห็นเป็นเป็นชุมชนกว้างๆของเพิ่นเลยนี่ มื้อเช้านี้ไปอันทางด้านลุ่มเนาะ อ่าย่างไปทางด้านลุ่มไปกินข้าวแล้วก็ไปแวะอยู่อ่าห้านอ่าลาลาลาวเนาะเพิ่นจะขายเครื่องลาวที่แบบว่าเป็นลวดลายโดยเฉพาะให้ทุกคนข้าพเจ้าบ่ได้ถ่ายซ้ำเนาะก็อุดหนุนเพิ่นไปแล้วเนาะเสื้อตัวหนึ่งก็ราคาแสนปลายเนาะอันนี้ได้ผ้าพันคอกลับเมืออ่าในราคาหนึ่งแสนกีบเนาะถ้าว่าเราอยู่ในห้างนะจั่งซี้ก็ราคาเท่ากันเนาะพออยู่ในตลาดจั่งซี้อาจจะสูงแหน่เล็กน้อยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ต้องใช้จ่ายในการขนส่งแล้วก็บวกกับที่ว่าเพิ่นต้องขายอ่าในค่านั้นค่านี้หั้นแหละเนาะอ่าคันเราอยากได้ราคาที่เหมาะสมราคาที่ถูกหรือว่าอยากได้ต่ำกว่านั้นก็ลองมาเบิ่งเนาะอยู่ที่นี่แหละเนาะบ้านช่างไห้นี่เราก็จะได้เห็นถ้าว่าเรามาถึงมื้อที่เพิ่นผลิตเหล้าก็เห็นเพิ่นต้มเหล้าหยังต่างแต่ว่ามื้อนี้มื้อสิบห้าค่ำเพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยได้ต้มกันดอกบางเทื่อเพิ่นก็จะอาจจะคลำอิหยังก็ประมาณนี้ก็มีเนาะจะบ่ได้ต้ม ย่างเมื่อยแล้วบัดนี้รถค่อยจอดอยู่นอกพู้นเนาะมาด้านในเราก็จะเห็นเนี่ยทุกหลังคาเรือนเลยทุกทุกทุกจุดเลยนะเนี่ยที่เป็นทางให้เอาเที่ยวนะเที่ยวหอบละเมื่อยแล้วนะทุกคนเมื่อยอยากว่าเมื่อยเลยนะโอ้ก็งามนะเป็นลายสร้างเป็นผ้าปูโตะราคาก็สองแสนสามแสนกีบเนาะอืมนี่ลวดลายก็งามอีกแบบหนึ่งตัวนั้นงามมันเป็นลายดอกในสัตุรัสเป็นลายสร้างอย่างก็ประมาณนี้มันมีทั้งแบบว่าตำแผ่นผ้าตำเองแล้วก็เป็นลวดลายที่เอาอันนั้นเองเนาะแผ่นฝ้ายเนี่ยอันนี้ก็เพิ่นเพิ่นจะตำเองชุดนี้มีเป็นโซ่งลายกะสร้างแบบนั้นแผ่นผ้าแบบนี้นี่ก็คืออันนี้เพิ่นจะใช้ตำแบบนี้เสื้อเขาจะไปปากอูเขาก็มาเส้นทางเส้นนี้แหละที่เออบ่แม่นไปถ้ำปิงเนาะแต่แม่นว่าเส้นทางเส้นนี้หาลงไปลุ่มพูนขี่ไปประมาณจักเจ็ดกิโลเนาะ